เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota นะครับ Toyota Corolla รถปี 2004 ขายกันถูกๆ 35,000 บาทเท่านั้นเองครับไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนได้สบาย รูปลักษณ์สวยงามครับขี่เที่ยวได้สบายเลยทีเดียวครับหล่อๆ 35,000 บาทเท่านั้นครับคันนี้ เนี่ย เครื่องเปลี่ยนใหม่ครับสีทำใหม่เกียร์ก็เปลี่ยนใหม่แล้วใช้ได้อีกยาวเอาไปใช้กันได้เลย สุดคุ้มครับถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีไม้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ พิกัดดูรถอยู่พระประแดงสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ใช้2ระบบครับเบนซินและแก๊สไม่ต้องกลัวเชื้อเพลิงแพงเกียร์ออโต้ ยางปี 19 นะครับยางปี 19 ใช้ได้อีก 2-3 ปีครับ เอาไปขี่ใช้งานก่อนนะครับ ภายในตามนี้นะครับเบาะหุ้มผ้าด้านหน้าหุ้มหนังนะครับด้านหลังหุ้มผ้าเกียร์ออโต้ เล่มเอกสารครบนะครับ เคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนครับราคานี้ต้องแจ้งกันไว้ก่อนครับถ้าเป็นรถบ้านก็เกือบแสนนะครับแต่คันนี้ 35,000 บาทก็หล่อได้ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ